สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พี่แบมสิพาเขาป่าอีกแล้วเนาะ โอ้ยมื้อนี้ก็หนาวแห้งเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย มามาป่านี่สิหมานบ่เด้อป้าป้าไป ตามพี่แบมมาเลยจ้าไป เข้ามาแล้วก็เจอแล้วจ้าทุกคนจ้า โอ้ย สวยจน สวยจนหมาเหนื่อยวะนี่ สองดอกจ้า นี่จากคู่กันเพราะเราเกิดมาคู่กัน โอ้ยเจ้าคืองามแท้เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า ขอโจกแน่ ขอโจกแน่เด้อจ้า ไม่พี่แหวมโจกหน่อยโอ้ยสวยจ้ะสวยสวยมากๆเลย อันนี้ใช่บ่จ้าทุกคนจ้า ใช่ไหมคะ มาขอดูหน่อยขอดูหน้าหน่อยสิ โอ้ยใช่จ้ะใช่จ้ะทุกคนจ๋า สีดอกนี่ทุกคนจ๋า พี่แบมสิงัดทางงัดได้บ่เด้อ บ่ได้ก็เอาแต่ดอกเขาก็ได้เนาะ ปีดอกเขากำลังสวยๆจ้ะทุกคนจ๋า บางอันก็ตัดขาบางอันก็บ่ได้ตัดขาด้วยจ้ะ อันนั้นแม่นบ่นั่น ทุกคนจ๋า ป้านี่เขามาเอาไปแล้วเมื่อวานเนาะ น่าจะใช่เมื่อวานน่ะ พี่แบมก็เจอแล้วจ้ะ มื้อนี้มากับน้องได้จ้ะมากับอีหละแม่น้องฟินเด้มื้อนี้ โอ้ยเผิงมัน บ่สวยแล้ว นั่นกระดอกนึง แต่ว่ามื้อนี้พี่แบมสิบ่เอาเด้อสิมา สิบ่เอาไปหลาย หมุนไป อุ้ยมันแก่ละทุกคนจ๋าบ่เอามันดอกเนาะ มาอาจสิบ่โชคดีได้มื้อนี้ แต่อาจสิพอได้เก็บพี่แบมสิบ่ทันตัดขาเด้อ มัน มันมีสองดอกเนี่ย น้องก็เอิ้น สองดอกจ้ะทุกคนจ้า หวานบ่เด้อมื้อนี้ นั่นแม่นบ่ทุกคนจ้าเห็ดเบื่อหรือเห็ดกินได้ กินได้จ้า เก็บไปให้น้อง ยังมีให้เก็บอยู่บ่นี่ ยังเลาะละสายตาเข้าเจ้าอยู่บ่นี่ ฮะมันแมนบ่นี่ วันนี้ไม่ตัดขาเด้อ โอ้ ไม้พี่แบมกึ่งแน่ ดอกก็สวยงามตามท้องเรื่อง สงสัยละสายตาเขาไม่เห็น หรือว่ายังไม่เกิด เลาะนี้ลอกนี้เนาะ บ่แม่นดอกหนูพี่ว่าเขาเอา
อันนี้ห้อยอัน
เขาเอาไปเมดแล้ว
กำลังบ่ห้อยเขาเอาหัน
เออเขาเอาไปเมดแล้วเขาบ่เห็น หมอสิเกิดเมื่อคืนนี่ล่ะ ตานี่ก็สวยเลือกได้อยู่จ้ะแต่ว่าเฮามาซ่า มันก็มีแต่โตประกันเนาะ โตประกันก็หลายหลาย ท่านสิเอาไปก็เต็มตาว่าติ เสียงมันกล่องแห้งบ่ปลานี่เบิ่งดู ท่านมาผู้เดียวก็แล่นได้นี่เพราะว่าย่านผีหลอก คิดว่าแต่เออคิดว่าแต่ผีหลอกว่าแต่คนยางน้ำกล
เช็คดูสิ darling น้ำมันกระติกก็จะนี่ โอเค
มีหมูมีหมูมีหนองมานำ
I not take also.
เจอแล้วจ้าอีกดอกหนึ่ง วันนี้ก็ โอ้ย เขาสิเกิดเขาเกิดบ่ได้แต่ทุกคนจ้า อ่ะยังไม่ซึ่งตัดขาเนาะ พี่
ตุปุติปิ
โอ้ยดอกนี้บ่สวยแล้วเนาะ มันเป็นเชื้อราเนาะ
แล้วดอกต้นนาพี่ตรงนั้น
สิเอาบ่
เอาเจอแล้วก็เอาแล้วเดี๋ยวดอกนี้
นี่ก็ดอกนึงจ้า มันแมนบ่นี่หนู
แม่นแม่น ขาปะนั่น
จะเอาเธอไหมเนี่ยเธอทำไมสวยจัง เธอแก่แล้ว ไม่เอาหรอกเนาะ มื้อนี้ว่าน่าจะบ่หมานด้วยจ้ะแต่ว่า บ่คิดว่าบ่หมานดอกเขามาเอาไปแล้วมาบ่ทันเขาเขาแต่เฮ็ดงานเนาะ
เขามา
ถุงมือก็ไปจับเฮ็ดเบื่อ ก็ต้องทิ้งเอามาอันเดียว ถ้าว่าจะเอาไปซุปพ่อซุปกะ ดอกไงเพอเวอร์น่ะก็ได้เด้นั่น ว่าบ่ทุกคนจ๋า เนี่ยเจอแล้วสองดอก เอาไปเป็นตัวประกันไหมไม่ ดอกนี้เอาไหมเอาจ้า ขาเขาแข็งแรงอยู่ โอ้ยดอกนี้ไปบ้านเก่าแล้วจ้ะ อุ้ย มือกับไปซุ่นแต่เฮ็ดเบื่อนะจ๊ะเนาะ มาหาเห็ดเบิ่งดูจ้ะทุกคนจ๋าเบิ่งป่า สิกามาผู้เดียวอยู่บ่ เว้าผู้เดียวกะกล่องอยู่ผู้เดียวเด้อจ้ะ มาที่แรกได้กรีดป่าแตก ท่านเห็นบ่ท่านคนไทยหูกะ โดนๆสิพอเฮ็ดเท่านึงแล้วจ้ะประเทศนี้ เพราะว่ามันหลายเนาะ เขาก็อยากมาเก็บคือเฮาคือเขาเลยว่าประจ้ะทุกคนจ้ะ เสียงว่างตะกา ดอกนี้สวยมาก พี่แบมถุงมือพี่แบมนะเอาไปจับเฮ็ดเบื่อจ้ะ โอ้ยดอกนี่แม่เบิ่งดูจ้ะ ทุกคนจ๋า ดอกเดียวมกอิ่ม จากที่เคยว่าหาเห็ดสวยเลือกได้ แบบนี้ก็ต้องเอาไปเป็นตัวประกันไว้ก่อนเนาะ เอาไปให้น้องไก่เอาไปให้น้องไก่ นี่ก็ดอกหนึ่งนั่นก็ดอกหนึ่งจ้ะ ทุกคนจ๋าเก็บสิคะรออะไร เดี๋ยวด้วยจ้ะย่างสำสำรวจเบิ่งก่อน พุ่นอาจจะบ่แม่นเห็ด เห็ดเผิ่งจ้ะ อาจจะเป็นเห็ดเบื่อก็ได้ งั้นก็เก็บดอกนี้ก่อนละกัน มากับน้องจ้ะ บ่เอาเขาก็ไปให้น้องเนาะ เพราะว่าน้องกลับไทยสุปี กลับไปฝากญาติญาติ ทั้งเมืองไทย โอ้ยดอกนี้ฟอแล้ว เขาถืกแดดจ้ะบางทีเขาก็บ่มักแดดเนาะ มาแป๊บเดียวก็ได้หลายอยู่ด้วยจ้ะ ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่เนาะทุกคนจ๋า เก็บสิคะ รออะไรอยู่ โอ้ยมือเนาะถุงมือ ถุงมือพี่แบมแหม แต่ว่าเอาไปเจ็บเอาไปจับเห็ดเบื่อแหม เลยได้ถอดทิ้งจ้ะทุกคนจ๋า เห็นเห็ดเบื่อว่าแต่เห็ดผึ่ง สวยนะจ๊ะทุกคนจ๋าเบิ่งดู สวยมากๆเลยจ้ะ ขอตัดขาก่อนนะคะ ดอกนี้เขาก็แก่แล้วจ้ะทุกคนจ้า โอ้ยเนาะเขาแก่หมดละเบิ่งดูพุ่นนะ พุ่นพุ่นจ้ะทุกคนจ้าแก่หมดละ อันนี้ก็เน่าทิ้งไป เห็นบ่จ้ะทุกคนจ้า อันนี้ก็คงสีแมนอยู่ดอกจ้ะ ขอเก็บหน่อยนะคะ ขอซอกคอหน่อยจ้า กกขาวๆยาวอาลาดปื้ย งามแท้จ้ะทุกคนจ้า ขอตัดขานะคะ พี่ดอกนึง มันลักเกิดบังดูแต่ว่าก็ ดอกบ่ใหญ่เนาะ ตัดขา
หนูขึ้นไปหนูขึ้นไปฟังถนนหนูหาอ้อมหนูให้พ่อใหญ่ถ่ายอยู่อยู่ถนนแหม หนูย่างขึ้นไปหนูก็บ่ได้ซื้อหาดอกเรื่องกันอยู่เด้
บ่ งามบ่
บัดนี้ ก็งามแต่ว่าวิดีโอมันอัดบ่ได้
บ่ ท่านเคลื่อนไหวกล่อง เร็วมันกะอันนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้สวยมากๆเลยจ้ะ มุดสิคะ มุดคานไปเอาค่ะ โอ้ยสวยไหมไปบ้านเก่าแล้ว เอาไปให้น้องไก่จ้ะ เป็นยังเอาไปให้น้อง แม่นบ่จ้ะ แม่นจ้ะทุกคนจ้ะ ขาเงี้ยวๆ วันนี้อากาศหนาวหนาวเด้อทุกคนจ้า จ้า ทุกคนจ้าคลิปนี้พี่แบมกะสิลาไปก่อนเด้อจ้าเบิ่งดูเฮ็ดได้ซ้ำนี่ละจ้าหมานบ่อันนี้ตะกร้าพี่แบมดอกจ้า เบิ่ง เบิ่งดูของน้องอุ้ยเต็มตะกร้าจูนพูนของพี่แบมก็เอาไปพ่อแกงจ้า
ของน้องเอาอันโตประกันนำ
อันนี้ตัวประกันดอกจ้าเขาเอามาเป็นตัวประกัน
ขายังอวบอยู่
เบิ่งดู ถัดมีหลายเขาก็สิทิ้งแต่ว่ามันกับมาที่หลังมูเนาะที่หลังเขาเฮาเฮ็ดแต่งานเนาะขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าคลิปหน้าสิพาเขาป่าใดอย่าลืมติดตามเด้อจ้าขอบคุณจ้า บ๊ายบาย